สวัสดีค่ะพบกับเจ๊จ๋าแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นรีวิวในคอมกันเลยเนาะ ก็จะมารีวิวเป็นภาพที่เจ๊จ๋าได้บันทึกเอาไว้นะคะ แล้วก็วาดเองในโปรแกรม Paint นะคะ ตอนนี้แล้วก็เปิดเข้ามาในหน้าต่างของแผ่นเก็บไฟล์นะคะ ตรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเข้าดูกันเลยนะคะ ไฟล์ของเจ๊จ๋าก็อยู่แถวๆนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นไรซีเราไดซี D หรือว่า E นะคะจำได้ว่า D นะ อันนี้เป็นภาพเก่าที่วาดนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ ต้นข้าวก็อยู่เนาะ
สวัสดีค่ะ
โอเค นี่นะคะ ชื่อว่าแคทเธอรีนเนาะ นี่นะ แคทเธอรีน
ตัวนี้นะคะเป็นตัวของต้นข้าวเองนะ
โอเค ต่อไปไปดู อยู่ไหนแล้ววะ
ฮัลโหล
นี่นะคะ ก็จะมีเป็นเมโลดี้กับมิ้นนะคะ ไอมิ้นเนี่ยเป็นเพื่อนเจ๊จ๋าเองนะคะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จเนาะ เราไปดูเมโลดี้กันก่อนเลยเนาะนี่ค่ะ เป็นตัวของเจ๊จ๋าเองนะคะ ก็ <laughs> คิดเองเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะเราไปรับไปรับมานะคะ ไม่ได้วาดเองกับมือเนาะ นี่นะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์แชร์ ซับสไครบ์ ให้จ๋าด้วยนะคะ จิ้งบาย บ๊ายบาย อะไรอย่างนี้นะคะก็มีเท่านี้แหละค่ะ ภาพที่จะวาดในเออโปรแกรม Paint และโปรไม่มีโปรแกรมทรายนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ยังวาดไม่เสร็จเนาะ จะวาดเสร็จในวันพรุ่งนี้ เพราะตอนนี้มันก็ดึกแล้วดี งั้นเราค่อยวาดต่อวันพรุ่งนี้นะคะ อืม ก็อันนี้เป็นภาพที่เราไปเอามาจาก Google นะคะ เป็นภาพไว้วาดนะ นี่ภาพที่หนึ่ง อันนี้ภาพที่สอง อันนี้ภาพที่วาดเองแล้วก็ภาพที่สามค่ะ ที่จะวาดดามาจากอันนั้นนะคะ นี่นะ แต่ว่าไอ้ภาพที่อาจารย์วาดเป็นเมโลดี้เนี่ย ตรงเขาอาจารย์วาดเองนะคะ แล้วก็มีเวทมนต์ ปิ้ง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 เปล่งประกายเปล่งปลั่ง สวยงามค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะนะคะ ภาพที่จ๋าวาด และจ๋าก็วาดด้วยโปรแกรม Paint เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะวาดโปรแกรม Paint แต่ว่าจำวิธีการเข้าไม่ได้ก็อยู่ป สี่ แล้วนะคะ อันนี้ก็ดูเออ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ แต่เจ๊จ๋าจะมาสอนเข้าโปรแกรม Paint กันนะคะ เออ เดี๋ยวก่อน อาจ๋าขอปิดตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ให้มันไม่เกะกะเกินไป ค่ะ แล้วเราก็จะมาเปิดที่ Start กันเลยค่ะ แล้วก็มากันที่คำสั่ง on program หรือจะเป็น หรือของใครเป็นคำสั่งโปรแกรมก็ได้นะคะ นี่ on program หรือว่าโปรแกรมเฉยๆก็ได้นะคะ อุ้ย ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะมีตัวเลือกมาให้เยอะหน่อยนะคะ เราเลือกอันนี้ค่ะ แล้วก็มาที่ แล้วก็ควานหานะคะ อะไรที่มีตัว P อ่า นี่ไง เพ้นท์ นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยก็จะเป็นการเข้าโปรแกรม เพ้นท์ นะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ สำหรับใครที่เป็นโปรแกรม เพ้นท์ แบบเก่านะคะ ก็จะเป็นรูปร่างที่มันมีขีดตารางอยู่แถวนี้นะคะ โอเค แต่ว่าถ้าของใครเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะแบบนี้มันเป็นแบบใหม่ล่าสุด แล้วก็วาดได้ถนัดยิ่งขึ้นนะ อะไรอย่างนี้นะคะ จะลองมาวาดโชว์ก่อนนะ ก็โปรแกรม เพ้นท์ นะคะ มีขั้นพื้นๆฐานๆเลยค่ะ ก็มีแต่คนใช้เป็นกันแล้วเนาะ ไม่ต้องสอนก็รู้ แต่ว่าบางคนจำไม่ได้ไง เข้าโปรแกรม เพ้นท์ ตั้งแต่ปีมาโว้ตอนปหนึ่งนู่น อ๋อตอนที่เรียนโปรแกรม เพ้นท์ ครั้งล่าสุดก็ตอนปหนึ่งถึงปสามหรือปสองก็ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาวาดโชว์กันนิดนึงเนาะ พื้นฐานเลยนะเนี่ย เออ <laughs> ตอนนี้จ๋าก็เริ่มจะใช้ชำนาญแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่มใช้เป็นแล้วนะ
หลังจากการระเบิดของพลังงานไบโออะตอมิก ผลการทดสอบออกมาเป็นลบ ไม่มีผลอะไรเพิ่มขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย
ถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยนะคะ
ดูเหมือนว่านายจะไม่มีทางเป็นอะไรไปได้มากกว่าลิงธรรมดาหรอก มังกี้นิสัยและพานาดีช่วยเราด้วย
<laughs> หกนาทีเลยเนาะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะคะสำหรับวันนี้จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ อ่าสำหรับคนที่อยากจะรู้วิธีการกลับของโปรแกรม เพ้นท์ นะคะ ก็จะมีปุ่มข้างบนนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะกลับยังไง เราก็สามารถจะกลับได้อย่างนี้ค่ะ วาดปุ่มที่เราต้องการ คลิกขวาเลยค่ะ ให้มันขึ้นกรอบอย่างนี้แล้วก็คลิกขวานะคะ จากนั้นก็มาคลิกที่ตัว Rotate นี้มันก็จะ ขึ้นอะไรแบบนี้มาให้นะคะ ก็จะเลือกเลยว่าจะหันข้างยังไง ตอนนี้จะขอหันข้างแบบ นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ